สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วน ลูกหนี้เฮ ธกสใจดี ขยายเวลาพักหนี้ ห้าแสนรายถึงสิ้นปี ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากบางกอกอินไซต์นะครับ ลูกหนี้เฮ ธกสใจดี ขยายเวลาพักหนี้ ห้าแสนรายถึงสิ้นปี ธกสใจดี ขยายเวลาพักหนี้ลูกหนี้ธนาคาร ห้าแสนราย มูลหนี้ สองแสนล้านบาท จากที่สิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอภิรมย์ สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วงเล็บธกส เปิดเผยว่า ธนาคารจะขยายเวลาการชำระหนี้ เอส เอ็ม อี เกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธนาคาร ห้าแสนรายมูลหนี้ สองแสนล้านบาท จากที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยายไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น ทั้งนี้เมื่อถึงสิ้นปีจะมีการพิจารณาอีกครั้งว่าจะต้องขยายเวลาการชำระหนี้ให้อีกหรือไม่ สำหรับลูกหนี้เกษตรกรรายย่อย สี่ ล้านราย มูลหนี้กว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ได้มีการพักชำระหนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่การเริ่มระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยแล้ว ซึ่งยังอยู่ในช่วงที่กำหนด ปัจจุบันธนาคารมีหนี้เสีย หกหมื่น ล้านบาท หรือ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อคงค้าง ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าไม่มากและไม่กังวลเพราะมีการสำรองหนี้ไปแล้วกว่า สามแสนล้านบาท นอกจากนี้ยังดูแลลูกค้ามีการเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้ของลูกค้าตั้งแต่ยังเป็นหนี้ดี ธนาคารไม่ห่วงเรื่องหนี้เสียของลูกค้า แต่เป็นห่วงเรื่องรายได้ของเกษตรกรมากกว่า เพราะเจอทั้งผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และปัญหาภัยแล้งปีนี้ที่คาดว่าจะรุนแรง ทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลง แต่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีคนในครอบครัว ไม่มีงานในเมืองกลับไปอยู่ด้วย ซึ่งธนาคารได้มีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือ พยุงให้เกษตรกรผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ นายอภิรมย์กล่าว ก็เป็นข่าวดีของท่านเกษตรกรนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>